องไว้เราเปิดดิ
เหรอ ก็นี่ไงก็เปิดเนี่ยนะ
ขั้นตอนนั้นต้องมาใส่ แล้วแถวคือ เอา แล้ว
มันเล็กมันเล็กอ่ะมันไม่อ้วนอ่ะ
มันยังไม่สมบูรณ์ไง
เออ
ก็มันปีแรกก็นี่เขาบอกปีแรก ต้องวางแผนให้ป๊อปยังไงวะถ้าเกิดองุ่นเป็นอย่างเงี้ยจะทำโค้งเหรอ
หึ
ไม่มีเลยอันนี้อันนี้ที่มันไม่หมดนี่คือมัน
อืม ลองลองชิมดู
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่
ยังไม่แก่ใช่ไหมเนี่ยแต่ขนาดไม่แก่ก็ให้เขาชิมพอนั่นปุ๊บแล้วคนที่ไปลงเฟซนั่นแหละค่ะกระจายไปกระจายไปแล้วใครก็แบบคือ
ไม่ชิมความหวานดู ประชาสัมพันธ์ให้ก็อยาก
ว่าแนวทางในการส่งเสริมของเกษตรอ่าในพื้นที่เนี่ยคือเราส่งเสริมยังไงบ้างคะพี่เกี่ยวกับไร่องุ่นเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ดิฉันพรนิภาทองศิริ เป็นเกษตรอำเภอท่าตะโก ซึ่งดูแลเรื่องกลุ่มองค์กรสถาบันเกษตรกรนะคะ ก็ประกอบไปด้วยกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มแม่บ้าน กลุ่มยุวะ Young Smart Farmer แล้วก็ Smart Farmer กลุ่มของไร่ชมเดือนเข้า อยู่ในกลุ่มของเกษตรวิสาหกิจนะคะ เกษตรเชิงท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งพี่นาเป็นเกษตรกรต้นแบบ แล้วก็เป็นเกษตรกรที่หัวไวใจสู้และกล้าลงทุนนะคะ ก็เริ่มต้น แกก็เริ่มต้นด้วยพืชหลากหลายหลายชนิด จนมาณปัจจุบันก็ได้ทำสวนองุ่นนะคะ ที่ปลอดสาร แล้วก็ ทำให้ท่าตะโกเราเด่นขึ้นมา เพราะว่าพืชองุ่นเนี่ยยังไม่มีใครกล้าลงทุน แล้วแกก็ได้นำพันธุ์จากต่างประเทศได้มาทดลองปลูก ซึ่งไม่อยากเชื่อว่าพื้นที่ อำเภอท่าตะโกที่แห้งแล้งจะสามารถปลูกองุ่นแล้วก็ได้ผลแล้วก็รสชาติดีด้วยค่ะ ก็เราในฐานะของสำนักงานเกษตรอำเภอก็ส่งเสริมเพื่อจะให้เกษตรกรได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง แล้วก็หาตลาดด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่ง ใครเนาะ ก็ตอนนี้พี่เขาขายทางตลาดตลาดทางออนไลน์ค่ะ รายได้ประมาณ สี่ห้าพันถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อวันนะคะ ทั้งขายต้นพันธุ์หลายๆชนิด แล้วก็พันธุ์องุ่น แล้วก็ผลองุ่นด้วยค่ะ และตอนนี้แขกก็เข้ามาชมสวนว่าเราปลูกแล้วได้ผลจริงไหม ค่ะ
ถ้าในส่วนตัวของพี่เองเข้ามาดูแล้วนี่คือผลผลิตโอเคไหมคะพี่เป็นที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหน
เป็นที่น่าพอใจ ก็ไม่อยากคิดเหมือนกันว่าอากาศแห้งแล้งแบบท่าตะโกสามารถปลูกองุ่นได้แบบประสบผลสำเร็จ แล้วก็รสชาติและคุณภาพหวาน สู้กับเขตอื่นได้ อย่างเช่นปากช่องเนาะ ซึ่งมีชื่อเสียงในการปลูกองุ่น ของเราก็ไม่แพ้เขาเลยค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรโดยทั่วไป เพื่อสร้างรายได้ให้กับ ตัวและก็ครอบครัวของเขาเองค่ะ
ฝากบอกอะไรถึงเกษตรกรในพื้นที่ไหมคะเผื่อใครอยากจะสนใจหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะเราเราจะจะมีแนวทางส่งเสริมยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ ก็อยากให้เกษตรกรมาเรียนรู้ ในในฟาร์มของไร่ชมเดือนนะคะว่าเขาทำยังไงเขาถึงมีรายได้เดือนละหลายหมื่น โดยที่ไม่ต้องไปขายตลาดไหน คือสามารถสร้างฟาร์มแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติได้มา เอ่อเห็นของจริง ได้มาเด็ดมาชมแล้วก็ ตัด ตัดกินแบบปลอดภัยอะ
ตรงนี้โอ้โหหนูไม่ได้เอามือถือมา ก็จะได้เอาหน้าแนบพวงองุ่นถ่ายรูป
อ๋อ
ลูกองุ่นจะเอาแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้ ก็จะเป็นอันนี้ยังไม่มีใครทำที่ทางไร่ทำเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนที่เข้ามาในไร่มีความสุข
หลักๆของเรานี่คือที่ทำนี่คือตอนนี้ เริ่มหันมาเป็น แหล่งเรียนรู้ให้กับชุมชนด้วยเหรอ
เรายินดีให้กับทุกคนที่เข้ามาเรียนรู้ไม่เฉพาะในชุมชนนะคะ แต่ว่าทางไร่เราจะสะดวกให้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนเป็นหน่วยงานที่อยากเข้ามาเรียนรู้ก็ให้แจ้งมาก่อนค่ะ ท่านที่สะดวกเป็นเป็นกลุ่มหมู่คณะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ให้แจ้งมาก่อน แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เราเปิด เปิดให้กับประชาชนโดยทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะสายพันธุ์องุ่นของเรานี่มีสายพันธุ์ไหนบ้างคะที่เราปลูกอะค่ะ
เป็นตัว Sweet Sapphire องุ่นนิ้วมือแม่แม่มดของออสเตรเลีย ตัวแรกนะคะ แล้วก็ตัวที่สองที่อร่อยมากๆ ก็จะเป็นของอิสราเอล เป็นตระกูลไร้เม็ด ก็จะเป็นสการอตต้า เป็น Big Parade เป็นออโรราแล้วก็อเมริกาก็เป็น Black Opal แล้วก็สายพันธุ์ของญี่ปุ่น จะเป็นพวกนิ้วนางฟ้า
อืม
พวก สายพันธุ์ไซมัสแคท
ค่ะ
มีหลายอย่าง
ตรงนี้มันมันมีปัญหากับพื้นที่ไหมคะเพราะว่าสภาพอากาศของสายพันธุ์ที่เราเอามากับที่เนี่ยมาปลูกแล้วมันจะมีปัญหากับการดูแลไหมคะ
ดูแลเหมือนกันเลย พอเอาเข้ามาแล้วดูแลเหมือนกันเลย น่าจะเป็นสิ่งนี้ค่ะที่ทางท่านที่ให้การต้อนรับมากๆของนครสวรรค์เราจนทางไร่เนี่ย นึกคาดไม่ถึงอะค่ะ คนเยอะมากเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งมีทั้งสามสีองุ่นเมื่อแก่และมีทั้งสีแดงสีดำสีเขียวแล้วมาทั้งกี่ทวีปอะมาจากออสเตรเลียอิสราเอลญี่ปุ่นอเมริกาแล้วที่นำเข้ามาจะมีตุรกีมียูเครนมีแถบรัสเซียอิตาลีมาด้วยค่ะคือทุกสายพันธุ์เนี่ยพอเราเอาเข้ามาปลูกแล้วอยู่ที่
อืม
Nakhonsawan ที่ท่าตะโกเนี่ยที่เป็นเมืองร้อนๆเนี่ย ดูแลเหมือนกันดูแลเหมือนกันเลยค่ะ
อืม กว่าจะประสบความสำเร็จตรงนี้เราใช้เวลานานไหมคะในการดูแล
นี่ศึกษามา สองสาม ปีแล้วที่เปิดขายผลไปในรอบนี้เป็นรอบแรกเป็นรอบแรกค่ะ
อืม ผลผลิตที่ได้นี่คือ โอเคกับที่เราลงทุนไปไหมคะ
ผลผลิตนอกจากเราจะได้คุ้มทุนที่เราสร้างลงไปแล้ว สิ่งที่ได้มากกว่านั้นคือความสุขของคนทั้งจังหวัดนะคะ ที่มาให้กำลังใจมาบางคนไม่ได้ซื้อผลผลิตกลับไปเพราะผลผลิตไม่เพียงพอแต่ความต้องการก็ได้ชิมได้ชิมแล้วก็ได้ชื่นใจแล้วก็พอในโลกโซเชียลปุ๊บ
อืม
หลายๆท่านทุกท่านนะคะที่มาเขาก็ไปโพสต์ก็เป็นการกระจายแบบเครือข่ายว่าเอ้ยเป็นองุ่นบ้านฉันนะองุ่นท่าตะโกองุ่นนครสวรรค์มีแล้วแล้วเป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่มีใครที่ทำผลผลิตพวกนี้ได้ขายได้ในในไทยเราเลยค่ะ
อืม
ก็ยังมีหลายๆตัวให้เขาเลือกพอนั่นปุ๊บแล้วคนที่ไปลงเฟซนั่นแหละค่ะกระจายไปกระจายไปแล้วใครก็แบบคือ
ประชาสัมพันธ์ใครก็อยาก
อ่ะ
เพชรบูรณ์ยังอยากมาเลย
ไม่ใช่เฉพาะเขาเพิ่งมาถึงเขาเพิ่งมาถึงที่เนี่ยเขามาถึงก็ตั้งกล้องของเขาหนูก็เพิ่งจะเอาข้าวกลับมา